จากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 อนุมัติแล้ว 4 โครงการ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ คณะครม.นะคะ อนุมัติทั้งหมด 4 โครงการค่ะ 1. เพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งจะเป็นการเติมเงินเข้าไป 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 200 ที่เพิ่มเข้าไปนะคะ ใช้ซื้อสินค้าได้เท่านั้นค่ะ สามารถซื้อสินค้าได้ที่ร้านธงฟ้า แล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และก็สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านใด ที่มีความประสงค์ อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ท่านก็ต้องสละสิทธิ์โดยการคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่กรมบัญชีกลาง หรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ภายในวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ค่ะ โครงการที่ 2 นะคะ เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ หรือว่ากลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ก็จะมีการเติมเงินเข้าไปในบัตรประชาชนของกลุ่มนี้จำนวนเงิน 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพียงแต่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขามีเงินของเดิมในบัตรที่ได้รับตามปกติอยู่แล้ว แต่บัตรประจำตัวประชาชนจะได้รับ 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือนอย่างเดียวค่ะ กลุ่มนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านประสงค์จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ท่านต้องสละสิทธิ์ในมาตรการนี้ โดยท่านจะต้องไปลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ด้วยช่องทางแอปเป๋าตัง เนื่องจากว่าการที่ท่านอยู่ในกลุ่มนี้แสดงว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ถ้าวันนี้หากว่าท่านมีสมาร์ทโฟนแล้ว ท่านจะต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตัง แล้วก็ใช้แอปเป๋าตังในการลงทะเบียน ภายในวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เฉพาะกลุ่มนี้นะคะ ต่อไปเป็นโครงการที่ 3 นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ค่ะ สรุปคือรับลงทะเบียนทั้งหมด 31 ล้านคนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยได้ทราบว่าคนที่อยู่ในเฟส 1 และเฟส 2 ไม่ต้องลงทะเบียน แต่วันนี้ทางกระทรวงการคลังนะคะ มีการแถลงออกมาใหม่ คือจะไม่มีการแบ่งเฟส 1 เฟส 2 แล้วนะคะ คนที่อยู่ในเฟส 1 เฟส 2 ก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันค่ะ แต่จะใช้ช่องทางการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง ก็คือถ้าหากว่าเราเคยมี G-Wallet อยู่แล้ว เคยมีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ท่านก็จะใช้ช่องทางผ่านแอปเป๋าตังในการลงทะเบียน ส่วนคนที่ไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งมาก่อน และก็ไม่เคยอยู่ในโครงการใดมาก่อนเลย ที่ใช้แอปเป่าตังนะคะ ท่านจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com สำหรับวงเงินที่รัฐบาลให้นั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ก้อนด้วยกันค่ะ ก้อนแรก 1,500 บาท ให้ 3 เดือนแรกก่อนนะคะ คือกรกฎาสิงหากันยา แล้วก็อีกก้อนจะให้อีก 1,500 บาท ในช่วง 3 เดือนหลัง คือ ตุลาพฤศจิกาธันวาคมนะคะ รวมตลอดโครงการ 3,000 บาทค่ะ แล้วก็จะได้สูงสุด 150 บาทต่อวันนะคะ รับลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป โดยกำหนดจำนวนคนคือ 31 ล้านคน ซึ่งหมายรวมถึงคนละครึ่งเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 ด้วยนะคะ สมัครผ่านแอปเป่าตังท่านที่ไม่เคยเข้าโครงการนะคะ ก็สมัครผ่านเว็บไซต์ค่ะสำหรับเวลาในการลงทะเบียนนะคะ เริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ ไปจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะคะ ต่อไปเป็นโครงการที่ 4 นะคะ คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เปิดรับทั้งหมด 4 ล้านคนค่ะ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ บางร้านนะคะสามารถรับได้ทั้ง 2 โครงการ แต่ว่าร้านค้าจะต้องจดทะเบียนการค้าเท่านั้นนะคะ ที่สำหรับกรณีผู้ใช้สิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะ โครงการนี้นะคะเราออกเอง 100% เลยนะคะ และเราจะได้เงินคืนเป็นเปอร์เซ็นต์ภายในเดือนถัดมาค่ะ โดยวงเงินการใช้จ่ายอยู่ที่ 40,000 บาท เราจะได้ 10% คือไม่เกิน 4,000 บาท หากว่าท่านใช้เกิน 40,000 บาท อยู่ระหว่าง 40,000 ถึง 60,000 บาท ท่านจะได้เงินคืนอีก 15% แต่ไม่เกิน 3,000 บาท ตลอดโครงการท่านจะต้องใช้เงิน 60,000 บาท ท่านก็จะได้เงินคืน 7,000 บาทนะคะ แต่ภายใน 1 วันท่านไม่สามารถใช้เกิน 5,000 บาทได้ค่ะ วันลงทะเบียนคือวันที่ 21 มิถุนายน พศ 2564 ทางเว็บไซต์ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com เป็นเว็บไซต์ใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับ 2 โครงการนี้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าโครงการไหน แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับ 2 โครงการนี้นะคะ ในกรณีที่ท่านเปลี่ยนใจนะคะ คือ 14 มิถุนายน ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 และ 21 มิถุนายน ลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ถ้าเกิดกรณีเปลี่ยนใจนะคะ ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนได้ 1 ครั้งค่ะ ในแอปเป่าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน พศ 2564 ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นั้น ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนจะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สัญชาติไทย แล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ